สวัสดีแฟนเพจทุกท่านครับ ไลฟ์แรกของวันนี้ครับอยู่ที่สนามสัมภาวุธครับมาดูเวทน่ารักน่ารักแลกข้ามหัวแปรครับ พี่ก้องเมืองสามหมอครับกับเหลาค่ายน้ำเกี้ยงครับฝั่งโน้นครับ ตอนนี้ฝั่งนี้นำอยู่2-1ครับเหลาตี สนุกคู่ขี้สูสีครับเหลี่ยมนี้ครับ เอาใหม่ครับ1-2ครับ แลกเสิร์ฟแลกข้ามครับ น้องเหลาครับค่ายน้ำเกี้ยงกับพี่ก้องเมืองสามหมอครับไปไหนครับเปิดไม่ดีครับลูกนี้ครับ แต้ม ที่ขึ้นนำอีกรอบครับสำหรับค่ายน้ำเกี้ยงครับ3-2ครับเอาแล้วครับเปิดไม่ดีครับไล่ไปยืนข้างนอกครับหนุ่ยรับคนเดียว โหลยเข้าไปครับพี่ก้อง โอ้โห
ข้ามอย่างเดียวหลับตาไว้แล้วข้ามเลย
2-3ครับ เหลาเปิดไปข้างหลังปอนทันไหมเอ้ายกมาดีครับหยอดเอ้าเจ้าหนุ่ยเห็นโรยมาห่างแล้วพี่ก้องแปรข้ามไป เอาใหม่ครับปอนตั้งหลักโรยเข้ามาเหลาตีหาพี่ก้องติดเงี้ยงเอ้ยหันหลังโอ้โหยังไปได้ครับ เอาเจ้าปอน เหลาโอ้โหตีไม่โดน แต่ก็แต้มเสมอแล้วครับ
ฟาวได้อยู่เตะขาไอ้เนี่ย โดนเตะขาหลังไอ้เหี้ยสายหัวลอยเนี่ยไอ้เหี้ยไงตาย ตาย
สามคนอันไหนวะ นี่แหละ
4,000 มาดิซื้อให้เลยเนี่ย
แต้ม3-3ครับกล้องโรยไป ไปไหนครับปอน โอ้โห ก็ออกครับ
มาแล้วเว้ย
4-3ครับ บอลโรยเข้ามาครับล้นไม่ล้นครับโอ้โห สกิดได้ครับลูกนี้3-4ครับ เอาทำเสียเองครับน้องเหลาครับ
โอ้ยหนุ่ยมันสุดยอดเลยหนุ่ย
มาตีมาดี พี่แจ๊คมาดิ เอาโหเหลาตีดีครับลูกนี้ เกมเสิร์ฟของเราครับเสิร์ฟหยอดมาหนุ่ยเข้าไปโยงเข้าไปครับพี่ก้องห่างหน่อยฮะ เอาจะติดซ้ายปอนโรยเข้ามาเหลา ตีเอาไม่ข้ามหัวครับ โรยเข้าไปใหม่พี่ก้อง ตีมุมเดิมยังได้อยู่ครับปอนเหลา โอ้โห ฟาว ไม่ได้แต้มครับโอ้โห
หมุนหน่อยหมุนหน่อย เนี่ยหมุนหน่อยเอาละ
เสิร์ฟปั่นไปครับปอน โรยเข้ามาเหลาตีโอ้โหลงหลังเยอะเลยครับ ทักทายเพื่อนมณีสินด้วยครับ เสียงสัญญาณเป็นไงครับตอนนี้ใช้บลูทูธ ถ้าดังฟังชัดกด1มาหน่อยครับ แต่เราเสิร์ฟมา หนุ่ย โรยเข้าไปสวยงามนี้ตีโอ้โหตีไปทางเดียวครับพี่ก้องโรยเข้ามาแต่เราตีเอาหนุ่ยทันไหม หล่นไปครับเหลาเปิดปอนโรยเข้ามา ตีติดหัวหนุ่ยพี่ก้องโอ้โหเปลี่ยนขวาบ้างครับพี่ก้องครับโอ้โห
โอ้แม่เก่ง
เตะอยู่ที่ไหนสัมภวุฒิบางนาครับ
อาทิตย์หน้าลงเลย นวดก่อนนวดก่อน
โอ้เอาเทรนเนอร์ครับ นวดใหญ่เลยครับ
แพ้ผม
โอ้โหพี่เลี้ยงลุมครับตอนนี้ ยังอยู่ที่4-3ครับเกมเสิร์ฟพี่ก้อง โรยไป บอลโรยมาเหลาตีโอ้ตีที่เดียวเหมือนกันครับหนุ่ยโรยเข้าไปพี่ก้องแก้ไข เอาไม่ผ่านนะปอนไปไหน ไม่มาครับลูกสอง ดีเนาะฝนไม่ตกโอ้ยอย่าให้ตกเลยเมื่อคืนก็ตก เอ๊ะทำไมจำนวนผู้ชมไม่ขึ้น ใครเข้ามาก็ทักทายด้วยนะครับ5-3ครับพี่ก้องนำ โรยหลังไปเหลาเปิดหัวทันไหม ตีเอายังติดหนุ่ยหนุ่ยโรยเข้าไป ก้องหยอดปอนเห็นโรยเข้ามาใหม่ครับเหลาตีตีทางเดียวครับเอาพี่ก้องต้องแก้ข้ามโอ้โหหัวแข็ง เอาใหม่ หยอดโอ้โห
เทรนเนอร์เยอะอย่ากลัว เทรนเนอร์ไล่ออกสนามต้องเชื่อเว้ยอย่าทำลงไล่ง่ายๆแม็ก เฮ้ยยังทรยศเหรอ
เกมเสิร์ฟของน้องเหลาครับ3-5เอา หนุ่ยยังได้อยู่ล้นเข้าไปล้นไปแล้วครับเอาแล้วเอาเจ้าปอนล้นคืนมาครับ แลกข้ามนะครับแลกเสิร์ฟแลกข้ามครับเสื้อดำกับเสื้อแดงนะครับ ตัวชงต้องล้นลูกสองนะครับลูกแรกไม่ได้ครับ พรุ่งนี้ทำงานเปล่าทำครับ ปอนลอยมาเหลาตีมาหาพี่ก้องโอ้ย เวทเล็กๆแต่ถูกใจกองเชียร์ครับ3-5เก่งเสิร์ฟน้องเหลา โรยเข้ามาพี่ก้อง ก้องทำไง ตีทางขวาเอาปอนเปิดเข่าโรยเข้ามาตีโอ้โห อยู่ที่ตัวคุมนะครับเหลี่ยมนี้ครับ
ตีไปไหนเหลาเนี่ยแล้วก็
คนดูเยอะเยอะเนาะกองเชียร์กองเชียร์ เอาเกมเสิร์ฟของเจ้าเหลามาครับ ยังอยู่ที่3-5เสิร์ฟจี้ซ้ายมาหนุ่ยรับขวาโรยเข้ามาให้พี่ก้องห่างแล้วแก้ไข ปอน โรยไหลเข้ามาโอ้โหล้นนิดเดียวหนุ่ย พี่ก้องตีไปหาเหลาเปิดหัวปอนต้องยกซ้ายมาเหลาหันหลัง ไม่โดน เอาต้องเบรกเกมครับสำหรับ เหลา เสียงดีเนาะเพื่อน พี่ก้องเสือไป5-4ปอนโรยเข้ามาเจ้าเหลา โอ้โหมงไม่ถึงลูกนี้ครับยืนดูอย่างเดียวครับลูกไม่ข้ามครับ พี่ก้องครับหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มครับ เอาแล้วก็เปลี่ยนฝั่งนะครับแต่ก็เกม12ครับนี่ครับ เหลาค่ายน้ำเกี้ยงครับเสื้อดำครับตัวทำครับ ส่วนน้องปอนครับนี่ครับเสื้อสีฟ้ากำลังกินน้ำอยู่ครับ ตกเป็นรองอยู่2แต้มครับ ฝั่งนี้นะครับ ค่ายน้ำเกี้ยงหรือว่าลงไม่อัดครับ ฝั่งนู้นรวมทีมครับพี่ก้องศรีนครินทร์ครับกับเจ้าหนุ่ยหัวระเบิดครับ6-4ครับเสิร์ฟจี้มาเหลาเปิดหัว ปอนยกไปเหลาโอ้โหตีไปตรงกลางอย่างเดียวหนุ่ยจับได้พี่ก้อง แปะหยอดหยอดเลยครับ โอ้โหล้นไปครับตรงนี้เป็นแต้มอีกแล้วครับพี่ก้องครับ7-4ครับ พี่ก้องโรยเข้าไปครับเหลาไปข้างหลังบอล เอาครับหนุ่ยจับได้เป็นแต้มไหมพี่ก้อง ตีเข้ากลางเลยเอาครับ
ชาติอยู่ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย ไม่ต่ำกว่า200
8-4ครับ
ต่อฮะอย่างน้อยก็300แล้ว32
เหลา หยอดพี่ก้องตักหลังเท้าหนุ่ยไปไหนพี่ก้องทันไหมแปรข้ามไม่ข้ามครับ4-8ครับเกมเสิร์ฟของเหลาครับ ที่ไปครับหนุ่ย โอ้ยสวยงามครับพี่ก้องจัดไปโอ้เหลา เอ้าต้องแก้ไขวิ่งทั่วสนามแปรครับไปไม่ข้ามครับ ปาเต็กปาเต็ก ปาเต็กเอาไป หยอดครับเอายังได้อยู่หนุ่ยโรยขึ้นไปต้องตีเอาติดซ้ายปอนไปไหน โรยเข้าไปจังเหลาต้องแก้ เอาครับติดหัวหนุ่ยโรยเข้ามาพี่ก้องตี โอ้โหออกหลังตายแล้วตะกร้อ4-8ครับเกมเสิร์ฟของน้องเหลาครับ หยอดไปครับหนุ่ยจับไม่ง่ายครับโรยมาพี่ก้องมงตายไหม ตีโอ้โหติดเกี่ยวของเราปอดลอยเข้าไปของเราตีโอ้เป็นแต้มครับ เอาครับ ไล่เข้ามาอีกหนึ่งแต้มครับ ฝั่งนี้ครับน้องเหลา เหลาสวนมะลิสู้ๆ มาดูลูกน้องหน่อยเร็ว5-8แข็งไว้โอ้หนุ่ยรับ1 2ไปก้องตีโอ้โหเริ่มตีไม่ลงแล้วครับ เสียแต้มไหม โอ้โห ไล่เข้าไป6
ลงสนามต่อ3-2อยู่ หายใจก่อนหายใจก่อน
6-8เอาละครับเกมเสิร์ฟต่อเนื่องครับน้องเหลาครับ6-8ครับเหลาเสิร์ฟ ที่ซ้ายไปหนุ่ยรับไปไหนมาไหมพี่ก้องก็แก้ไขครับนี่ตีโอ้โห เหลา ตีเอาติดเอา พี่ก้องตีหาเหลาติดหัวบอลยกซ้ายไปเหลาตีออก โอ้โหเจ้าเหลา ลงตรงนี้ครับ
ราคาต่อเลย แหมได้ฝั่งไหนแล้วจะเจอเลี้ยงเราขาสั่นเลย
เอาแล้วไล่มาติดครับ7-8ครับตอนนี้
แล้วมันนี่ถอดเสื้อไปชนะเลยเว้ยถอดเสื้อผมแล้ว เอาเบ่งกล้ามก่อน เบ่งกล้ามก่อนเบ่งกล้ามเล็กเดียวก่อนเบ่งกล้ามเบ่งกล้าม
7-8ครับ เปิดไปหนุ่ยโอ้โหแสงย้อนแสงตะวันด้วยพี่ก้อง ตีไปทางเดียวปอนทันไหม ไม่ทันแล้วเหลาแพ้ยังได้อยู่หนุ่ย โรยเข้าไป ก็พี่ก้องตีโอ้โห ตีลำบากเหลือเกินครับตรงนี้เหลาตียอด โอ้โหตีเสมอจนได้ครับ
แดงบอกมาดิเฮียแม่ มึงจะแพ้นักเตี้ยได้ไง ได้ตังค์หน่อย
เอาแล้วครับตอนนี้ครับ
ได้ตังค์หน่อย
แต้ม8 เท่าครับ เข้ามาสูสีแล้วครับ เหลาเสิร์ฟไปโดย ยกไปไหนครับ โอ้โหยกเพี้ยนแล้วครับตอนนี้ โอ้โหพลิกขึ้นนำกันแล้ว โอ้โหเป็นเรื่องแล้วทางนู้นเจ้าหนุ่ยยกเก่งนะครับแต้มนำมาค่อนข้างขาดครับตอนนี้โดยพลิกแซงครับ
ถ้ามึงไม่ถอดเสื้อนะแม่งก็ชนะเพ่งกล้ามโชว์ก่อน
เอาครับเกมเสิร์ฟต่อเนื่องของเจ้าเหลาครับ9-8ครับแต่ก็เกม12โรยเข้าไปออกหลังครับ เหลาสู้สู้ ไรไม่น่ารอด ก้องห้วยไร่อ๋อ มาดูครับ8-9ครับเสิร์ฟมาหาเหลาโอ้มั่นใจแล้วครับเปิดนิ่งมากครับตอนนี้ เหลาตีไปติดหลังเท้านุย พี่ก้องต้องแก้ไข ยังตีมาหาเหลาอยู่ปอนยกไปไม่เข้าแล้วครับ โอ้โหพี่ก้องครับตรงนี้ ไม่ได้แต้มครับสำหรับพี่ก้องครับ
ไอ้เหลาไอ้เหี้ยอย่างเลี้ยงอย่างเลี้ยง ตีลังกาเลยไอ้เหี้ยลูกเลี้ยงจะตีลังกาไอ้เหี้ย
เอาแล้วงานมาแล้วราคาเป็นต่อครับตอนนี้ครับสถานการณ์แต้มเป็นรองครับตอนนี้ครับสำหรับพี่ก้องบางสามหมอครับ แลกเสิร์ฟแลกข้ามครับ เอาครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับ เหลา น้ำเกี้ยงครับ เสิร์ฟไปหน่วยเปิดหัว โหลยเข้ามาพี่ก้อง โอ้โหผมไม่ผ่านเจ้าปอนครับล้นไปใหม่ครับ โอ้ยล็อกไว้ได้ครับลูกนี้
มันได้ลุ้นดิเงี้ย คุณชาติเนี่ยคุณชาติขมิบตูดเลยต่อได้3-2ด้วย เขาลองมาเยอะว่ะคุณชาติ ขมิบดาบเลยคุณชาติ แนวดาบไปอย่างเงี้ย เอา เชียร์มันหน่อยเชียร์มันหน่อยไอ้ตอน ก็ มาอย่างกับเยี่ยว นี่ไอ้เหี้ยเทรนเนอร์คิดเหมือนกูเลยเสิร์ฟให้ลงไว้ก่อนเลยบอกมาให้ลงไว้ก่อน แล้วเตี้ยมันฆ่าตอนตาย
เกมเสิร์ฟพี่ก้องครับ8-9ครับยังตามอยู่ โรยมาครับปอนเปิดหัว โรยเข้าไปเหลาตีหาพี่ก้องเปิดเขา ไม่ได้ครับ
นี่แล้วไอ้เหี้ยทะลึ่งไอ้บอล แพ้ไอ้เหี้ยตอน ข้ามไปทั้งตาย
9-8ครับ เสิร์ฟไปไกลมากครับโอ้โห โรยเข้ามาถึงไหมพี่ก้อง มงโอ้โห ฟก
กองเชียร์ทนไม่ไหวลงมาดูเลย
ออกตัว ไม่ได้ครับเกี่ยวไม่ได้ครับลูกนี้ ต่อ5ไป300
ข้ามไปข้ามไปเขาก็ตายแล้วข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมา นาน
เอาครับเกมเสิร์ฟของเจ้าเหลาครับ ตีไปครับฝั่งนู้นก็ย้อนแดดตั้งไปไหนพี่ก้องแปะ ไปข้างหลังครับโอ้โห ไป1แต้มครับ
แดงไงแดงใหญ่เลยเว้ยแดง เขาก็ตามไม่ได้
เอาแล้วครับห่าง2แต้มครับฝั่งนี้อีก2แต้มเกมครับ เราจะสร้างชื่อได้ไหมครับ ค่ายน้ำเกลี้ยงครับ10-8ครับ หน่วยเปิด โลก็มา โอ้ยทำได้ดีครับสำหรับพี่ก้องครับ ไม่ข้ามอีกแล้วครับ อ่านคอมเมนต์ไม่เห็นนะครับต้องขออภัยนะครับแดดมันส่องหน้าจอครับ KFC เหลาน้ำเกลี้ยง ชมไว้กินข้าว ขออภัยนะมองไม่เห็นครับโอ้โหแดดมันส่องหน้าจอ สำหรับคอมเมนต์ครับ ขอบคุณครับ FC นะครับที่เข้ามาทักทายพูดคุยนะครับ10-8ครับ ยืนรับคนเดียวนะครับฝั่งนู้นครับ ไป โรยเข้ามาพี่ก้อง หล่นนะครับ นอนจับเหลาทำไงตีหยอดพี่ก้องตักหลังเท้าหนูยกเข้ามาพี่ก้อง ตีโอ้โหไม่ได้แต้มครับยังล็อกอยู่ที่10ครับ8-10ครับ โรยไปครับเหลาเปิดหัว ยังได้อยู่ครับแก้ไขตีเอาไล่มาครับ เอาครับเกมเสิร์ฟของพี่ก้องครับ9-10โรยมาครับปอน เปิดยกเข้าไปเหลาตี จี้ไปที่พี่ก้องครับ มาดูเดือดท้ายเกมครับมวยเวทเล็กๆนะครับออกตัว ต้องให้เข้าให้ถูกฝั่งนะครับพลิกไปพลิกมาได้ครับเวทเล็กๆเราครับ10-9ครับ เสิร์ฟไปจี้ซ้ายไปหนุ่ยโรยหาครับพี่ก้อง ตีอ้าวปอนยังได้อยู่ เหลาตีติดหัวหนุ่ย โรยเข้ามาพี่ก้องตีโอ้โหมงไม่เต็มหัว เหลาแก้ไข แปไปเอายังได้อยู่หนุ่ยโรยเข้ามาใหม่ โอ้ยังติดอยู่เหลา โอ้โหยกเอาขอให้ได้สับจังๆเลย ตีไม่ข้ามหัว ปอนโรยไว้เหลาตีหนุ่ยติดหัวโอ้โห โอ้โหแต้มนี้ครับ เหนื่อยแล้วครับตัวทำใครจะหมดก่อนกันเหลาตีหนุ่ย ยังได้อยู่ตีเข้าไปพี่ก้องตีโอ้หลับตาตีด้วยครับ เอาเหลา น่าจะหยอดหนุ่ยยังทันอยู่พี่ก้อง ตีที่เดิมเอาปอนโรยเข้าไปต้องเหลาต้องแก้ครับตีหัวหนุ่ยเอาแล้ว ตี ไม่ตายเหลาตีเอา ไม่ยอมให้ตัวยกครับ โอ้ แทบหมดลมครับ โอ้ กี่ดอกเนี่ยครับ แอดมินนับไม่ถูกเลยครับโอ้โหกว่าจะได้แต้มนี้ครับ เอาแล้วครับ นั่งเหยียดขาอยู่ ด้านหลังนะครับสำหรับเหลานะครับ โอ้โห เจ้าเหลาบอก พี่ไม่ตายผมตายเองครับ โอ้โหพี่ก้องลิเวอร์พูลของเราครับถึงกับหอบเลยครับ
ใจตึง
ล็อกแต้มไว้ได้ครับเหนียวแน่นจริงๆครับล็อกไว้ที่10ครับ โอ้ยเข้าไปครับปอน เหลาตีออกเอาแล้วครับ ตีเสมอครับ10-10ครับ
ทำมาแบบเลยกูเลยทางไหน
10-10ครับ เอาครับบอลเปิดหัวมาข้างหลังหน่อยเหลา โอ้โหติดหลังเท้าหนุ่ยโรยเข้ามา ล้นมาบอลจับ1 2เหลาตีโอ้โหที่โล่งๆเลยครับ
รู้ไม่ขึ้นเลย เที่ยงอยู่ฝั่งนี้มึงรู้ไหม โอ้ยลง ข้ามมันจะข้ามหรือเปล่า
เอาแล้วเกมเสิร์ฟของ เจ้าเหลาครับ แทงซ้ายเหลาส่วนมะลิ <laughs> พี่ก้องแกเสิร์ฟโด่งอย่างเดียวเอาหนุ่ยมุมแคบได้ไหมพี่ก้อง ตีโอ้โหตีหัวปอน โอ้ต้องแก้ไขครับเหลาแปไปออกข้าง
แม่งเตะล้มเลย ฟาวแล้ว
เสิร์ฟ เลยเข้าไปเหลาตีโอ้โหพลิกเน็ตลงครับ เปลี่ยนทรงนะครับเป็นเกมเสิร์ฟของเหลาสวนมะลิ หรือว่าเหลาค่ายน้ำเกี้ยงครับ10-10ครับ หนุ่ยโรยมาห่างครับพี่ก้องแปมาครับบอล โรยเข้าไปครับ โอ้โหหนุ่ย เปิดแต่ครับขึ้นแท่นไปแล้วครับเหลาครับ เอาละขึ้นแท่นแล้วครับสำหรับเราค่ายน้ำเกี้ยงครับ เอาละครับไม่พิมพ์ราคาต่อรองกัน ในเพจนะครับ เดี๋ยวเพจโดนบล็อกนะครับ ขอความกรุณาด้วยนะครับแฟนเพจครับ ลบคอมเมนต์ได้ช่วยลบให้ผมทีนะครับ11-10ครับ โรยก็มาพี่ก้องตีไม่ผ่านหัวแล้วครับเกมไม่เกม เกมไม่เกมเรา เรียบร้อย12-10ครับโอ้โห แต้มตามมาครับพลิกเอาชนะไปได้ครับโอ้โห สุดยอดเลยครับเอารบกวนเอด้วยนะครับ ก็ขอจบคลิปไปก่อนครับโอ้โหสูสีครับคู่นี้ ออกใครก็ได้ครับ ชมคลิปต่อไปครับ